โอเคพี่น้อง เข้ากันแล้วไปน้องหมูอดใจไม่ไหวแล้วไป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 โอเคโอเค รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้ว ไป หลบน้อยหลบน้อย โอ้ย จืดไปเบิดเลยพี่น้อง อาจจะให้เขาก่อน ไป ร้องเสียงดังพี่น้อง <laughs> ตอนหิวเฉพาะตอนหิว เอา นี่ยังกินไม่หมดเลยนี่ เนี่ยลืมพี่น้องครับผมบ่ลืมพี่น้องเดี๋ยวจังใดนี่ไปพี่น้องผมสิพาเขาไปเบิ่งข้างใน โอ้ย ไปไปครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในบรรยากาศข้างในครับ บรรยากาศก็สิ เปียกชื้นไปหน่อยครับผม บ่น้อยแล้วเปียกชื้นอย่างแรง พี่น้อง บรรยากาศ มาเร็วมาเร็วเข้ามาเร็ว น้องไก่ออกไปข้างนอก นะ ลง กระจายกันออกครับเพื่อที่จะให้น้องไก่เขาได้กินด้วย ให้น้องหมูได้กินด้วยให้น้องไก่ได้กินด้วย มาเข้ามาเร็ว เฮ้ยเข้าไปเอาทำไมล่ะวะ ออกไปทำไมเข้าไปเลย เอาไปเลยครับ น่ะ ไปเข้าไปเร็วไปกินข้างใน ไป ต้องรอไปข้างในครับผมเดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยว จะไปเหยียบย่ำข้าวเขา ต้องรอด้วย ข้าวเม็ดพี่น้อง มาใครจะกินกุ๊ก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 พี่น้อง พี่น้องเลี้ยงไก่พี่น้อง เวลาเรียกไก่พี่น้องจะเรียกยังไงครับแถวบ้านเรียกกุ๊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 ก น่ะเข้ามาหมดแล้วพี่น้อง เข้ามาหมดแล้ว บรรยากาศก็จืดจืดพี่น้อง แล้วเราจะปิดประตูไว้ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นเศษหญ้าที่เราเอามาให้น้องไก่กินนะครับ เศษหญ้า